งำงำอาหารแมวมันอร่อยจริงๆเลยงำงำงำมันรสชาติเยี่ยมไปเลยนะงำอยู่ไหนอีกอ้าวอ้าวอ้าวเหี้ยหมดแล้วครับ พวกนายกินหกเรี่ยราดอย่างนี้ได้ไง งำใช้ไม่ได้เลยนะคือเพื่อนเมื่อกี้ฉันพูดเล่นเนี่ยพอดีว่าฉันหิวนิดหน่อยนะขอร่วมแจมด้วยคนสิได้ไหมโอ้ยอย่าขู่ฉันสิฉันก็แค่อยากจะมากินสัก 2-3 เม็ดไม่เป็นไรหรอกงำเอ้ยมันขมไปว่ะพวกนายขี้ใส่มันหรือเปล่ามันขมใจจริงด้วยเนี่ย ขมไปจริงด้วยโอเคล้างน้ำหน่อย ชะลอความขมสูตรอาหารใหม่ไม่เคยกินนะดิ โอ้ใช้ได้จริงด้วย ต้องเอามาใช้อีกลองดิ เป็นไงล่ะพวกมึงทำไม่เป็นนะดิ ผสมน้ำเป็นซีเรียลเลยนะพวกนายนะโอ้รสชาติมันโอ้ยาคูสิรสชาติมันโอชดโอรสโอชานะ พวกนายไม่เข้าใจหรอกเอ้ยมึงเข้ามาใกล้ทำไมเนี่ยมึงอย่าเข้ามาใกล้ดิกูกลัวนะเฮ้ยโคตรเฮ้ยมึงเข้ามาใกล้ทำส้นตีนเป็ดเลยเนี่ย เพื่อนคือประเด็นมันคือว่ากูยังไม่อิ่มอ่ะนะ ก็ต้องขออีกสักหน่อยนึงสักกำมือหนึ่งแล้วกันกูไปแล้วบาย อาหารแมวนี่มันสุดยอด